การปรับตัวในโลกนี้มันจะต้องทำไปอย่างรวดเร็ว และมันต้องทำค่ะ ไม่ปรับตัวไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยคุณจะถูกทิ้งเอาไว้ข้างหลังนี่ขอเอาคำลุงตู่มาหน่อยนะ คุณจะต้องถูกทิ้งเอาไว้ข้างหลังแม้แต่ในตลาดสินค้า Luxury Brand ซึ่งถึงแม้ว่าปัจจุบันเทรนด์ของคนในยุคนี้จะมีความเปลี่ยนแปลงไปอาจจะ คนยุคใหม่อาจจะไม่เห็นความสำคัญของการใช้พวกของแบรนด์เนมของราคาแพงๆ แต่มันก็ยังคงมีกลุ่มลูกค้าอยู่นะคะ ของยังขายได้ ยังมีลูกค้าที่พร้อมซื้อ ยังมีลูกค้าที่พร้อมจะเป็นหนี้เป็นสิน ถึงแม้ตัวเองจะไม่มีเงินก็ตาม แต่ว่าอยากจะหิ้วกระเป๋าแบรนด์เนมสักใบหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าจะมีลูกค้า ถึงแม้ว่าจะมียอดขาย แต่ก็ต้องปรับตัวเพื่อเพิ่มยอดขายของตัวเองให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะถ้าเรานึกย้อนเวลาเราไปเข้าร้านแบรนด์เนมเนี่ยลักษณะก็คือว่า ก็จะมีพนักงานใช่ไหมคะ มีพนักงานคอยใส่ชุดสูทเท่ๆ คอยยืนต้อนรับลูกค้าอยู่เนี่ยนะคะ แล้วก็เอ่อเราก็เข้าไปซื้อ หรือบางร้าน โอ้โห พนักงานนี่ก็เล่นตัวเอาการเหมือนกัน และกลายเป็นว่าลูกค้าต้องไปง้อพนักงานอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วค่ะ ในยุค สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยจีนเนี่ยถือว่าเป็นประเทศหนึ่งที่ตลาด Luxury Brand เติบโตมากนะคะ แต่ว่าในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา ตลาดสินค้า Luxury Brand ในจีนนั้นลดลงอย่างรวดเร็วเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ค่ะ เพราะว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคนั้นเปลี่ยนแปลงไป โดยทาง จีนเนี่ยก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของการขายสินค้า Luxury Brand ค่ะ ที่เรียกว่า เค โอ เอส หรือว่า Key Opinion Sales แปลว่าอะไรมันเอาง่ายๆก็คือว่าเขาเปลี่ยนพนักงานขายที่แบบยืนอยู่เฉยๆในร้านเนี่ยให้กลายเป็น Content Creator บนโซเชียลมีเดียค่ะ ที่ไม่เพียงแต่ขายของเท่านั้นนะคะ แต่พนักงานเหล่านี้ต้องสร้างคอนเทนต์ ต้องดึงดูดลูกค้า และต้องปั้นแบรนด์ที่ตัวเองทำงานอยู่ให้กลายเป็นกระแสบนโซเชียลให้ได้ เพื่อดึงดูดลูกค้าให้มาซื้อสินค้าของตัวเองค่ะ คือเรียกว่าพนักงานขายยุคนี้เนี่ย ทำงานเราต้องมีความสามารถรอบด้านจริงๆนะคะ โดยตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปค่ะ วิธีการในการหาซื้อสินค้าของลูกค้าก็คือลูกค้าเนี่ยแทบทุกคนเลยนะคะ ไม่รู้ว่าคุณเป็นหรือเปล่า ก่อนที่เขาจะไปเข้าร้าน เขาจะหาข้อมูลบนโลกออนไลน์ก่อนว่าไอ้กระเป๋ารุ่นที่ฉันอยากได้ ลักษณะอะไรมันเป็นยังไง เอ๊ะฉันจะซื้อรุ่นไหนดีราคาเท่าไหร่ เรียกว่าเป็นการตลาดแบบ social commerce โดยสามารถเห็นได้ตามแพลตฟอร์มออนไลน์ทั่วไปโดยกลยุทธ์ เค โอ เอส ที่ทางร้านแบรนด์เนมของจีนกำลังใช้กันอยู่ในตอนนี้เนี่ยนะคะ เขากำลังใช้วิธีการปั้นพนักงานขายค่ะ ให้กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ขายของแบบเนียนๆ ใช้สไตล์ใช้เสน่ห์ของตัวเองสร้างคอนเทนต์บนแพลตฟอร์ม เพื่อดึงดูดลูกค้าให้ มาซื้อแบรนด์แบรนด์นั้นเนี่ยนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าการทำแบบนี้ของพนักงานเนี่ยทำให้แบรนด์เข้าถึงลูกค้า แล้วก็มีความใกล้ชิดกันมากขึ้น หนึ่งในกรณีศึกษาที่เป็นที่ฮือฮามาเหมือนที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย คนนี้เป็นพนักงานขายจริงๆเขาไม่ได้ไม่ได้แก่แบบนี้นะ แต่อันนี้เขาผ่านแอป พนักงานคนนี้ชื่อว่า เวงเวงค่ะ เป็นพนักงานขายของ Bottega Veneta ซึ่งก็เป็นเอ่อ Bottega Veneta <laughs> ไม่ใช่ Bottega Veneta นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่เป็น Luxury Brand ราคาแพงแพงมากเลยนะนะ แต่เขาก็ถูก train มา แล้วก็ถูกคาดหวังว่าเขาจะต้องทำคอนเทนต์เพื่อดึงดูดลูกค้าให้ได้ เวงเวงเนี่ยก็ใช้ฟิลเตอร์ทำให้ตัวเองดูแก่ขึ้นค่ะ แล้วก็มีการปล่อยมุกขำๆ แล้วก็กลายเป็น character ส่วนตัวของตัวเองที่เรียกว่า บี วี โอ Man นะคะ ได้รับความสนใจอย่างล้นหลามบนเสี่ยวหลงชูค่ะ แล้วก็ทำให้ยอดขายเนี่ยของร้านมากขึ้น มีผู้ติดตามมากขึ้น มี ยอดขายของร้านก็เพิ่มสูงตามขึ้นไปด้วยเนี่ยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญการทำแบบนี้ทำให้แบรนด์กลายเป็น มีพื้นที่สื่อแบบฟรีๆ โดยที่ไม่ต้องเสียสตางค์ด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้หลายๆร้านที่เป็น Luxury Brand ของจีนก็ใช้กลวิธีนี้แหละ เขากำลังเปลี่ยนพนักงานให้กลายเป็น เค โอ เอส ถึงขนาดที่ว่าบางแบรนด์เนี่ยร่วมมือกับเอเจนซี่มืออาชีพเลยนะคะ เพื่อทำการ train พนักงานขายของตัวเอง ให้ มีความเข้าใจกับเรื่องของการทำคอนเทนต์แบบนี้มากขึ้น เข้าใจกฎเกณฑ์ของแพลตฟอร์มต่างๆ หรือแม้แต่ว่ามีเคล็ดลับว่าทำอย่างไรถึงทำให้คอนเทนต์ของตัวเองกลายเป็นไวรัลขึ้นมาได้ ตอนนี้เขาทำเรื่องนี้กันอย่างจริงจังนะคะ โดยพนักงานที่เคยแค่แนะนำสินค้าเนี่ย คุณจะต้องทำได้มากกว่านั้น คุณจะต้องเลือกเพลงประกอบได้ คุณจะต้องตัดคลิปได้ และคุณจะต้องรู้ว่าคลิปแบบไหนถึงจะกลายเป็นไวรัล คลิปสั้นคลิปยาวแค่ไหน หรือแม้แต่ว่าโพสต์ตอนไหนถึงจะเป็นไวรัล พนักงานของร้านเหล่านี้ต้องเรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้อย่างจริงจังค่ะ แล้วก็ไปสู้กันบนแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยนะคะ ซึ่งตอนนี้เทรนด์นี้กำลังมาแรงในจีน แล้วก็ไม่แน่อาจจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของการขายสินค้าหรู ทั่วโลกก็ได้เนี่ยนะคะ เรียกว่าเป็นการผสมผสานระหว่างการขายดั้งเดิมกับการขายบนโลกโซเชียลนะคะ แล้วก็คนขายของยุคนี้จะไม่ใช่คนขายของอีกต่อไปค่ะ คือมองแบบนี้เหมือนกับว่า เรากำลังคาดหวังพนักงานที่มีความแบบ มีความเก่งรอบด้าน ยุคนี้เขาจะเรียกว่าอะไร multitask ใช่ไหมคะ ทำอะไรได้หลายอย่าง คือหนึ่งคนเนี่ยต้องทำได้หลายอย่าง คุณเชี่ยวชาญแค่หนึ่งอย่างเนี่ยโอเคมันอาจจะได้ มันอาจจะได้ แต่ถ้าไปเทียบกับคนอื่น สมมุติว่ามาสองคนมาสมัครงานสองคน คุณได้เก่งเรื่องนี้มากๆเลยเนี่ย เก่งแบบโอ้โหเอกอุด้านนี้ แต่อีกคนนึงก็เก่งเหมือนกัน แต่เขาได้เรื่องอื่นๆด้วย ทำเรื่องอื่นๆได้แล้วคุณคิดดูว่าบริษัทที่เขาต้องการจะได้คนเก่งและคนที่มีความสามารถรอบด้าน แล้วถืออาจจะเป็นการลดต้นทุนให้กับเขาด้วยเนี่ยคุณคิดว่าใครเขาจะเลือกใคร มาเป็นพนักงานของเขา เพราะฉะนั้นตอนนี้คนในยุคนี้จึงต้องพยายามอย่างมากเลยนะคะ ในการที่จะหาหรือว่าเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เพื่อที่จะสร้างข้อได้เปรียบของตัวเอง ทั้งในเรื่องของการทำงานด้วย แล้วก็เรื่องของโอกาสในชีวิตอื่นๆด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้คุณไม่ได้อยู่บนโลกนี้คนเดียว คู่แข่งของคุณบนโลกนี้อีกมากมาย เขาก็กำลังวิ่งอยู่เหมือนกัน คุณจะไปคลานหรือว่ายืนอยู่กับที่นั้นก็คงไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะคะ นี่แหละ ก็อันนี้เทนคิดว่าไม่ได้เฉพาะแต่อาชีพพนักงานขายสินค้าแบรนด์เนมนะ เทนคิดว่าตอนนี้หลายๆสาขาอาชีพ เวลาที่คุณเห็นการสมัครงาน ในที่ต่างๆเนี่ยเขามักจะบอกว่าเอ้ยถ้าคุณคุณทำอันนี้ได้ตามตำแหน่งที่เขาต้องการเนี่ยโอเค แต่ถ้าหากว่าคุณมีความสามารถพิเศษอื่นๆ ก็จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษเนี่ยแหละจึงเป็นสิ่งที่คนในยุคนี้บอกโหหางานในยุคนี้เนี่ยมันยากมากเลยนะคะ แล้วก็บริษัทเององค์กรเองก็คาดหวังอะไรที่มากกว่าตำแหน่งที่เขารับสมัครด้วยซ้ำไป